สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแต่งตัวบาร์บี้ตามคำขอของเพื่อนเรานะคะ จากช่องฟริงบาวนะ โอเคก็ไปกดติดตามกันได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราให้ไปดูนะว่าช่องฟริงบาวคือใคร อ่ะ รอแป๊บนึง มันนาน ไม่มีครับตอนนี้เดี๋ยวไม่มี นี่ฟริงวาวยังไงก็ไปดูกันด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องไปดูกันด้วยนะฮะ เราเป็นผู้หญิงนะ แต่ชอบพูดนะฮะเฉยๆ โอเคฮะ
อื้อหือ
ผมจะ อ่ะ เอาผมหักกับหักก็ได้ นึงมากเว้ย โอเคฮะ ผมจะ แต่งตัวบาร์บี้ให้แล้วนะฮะ แต่งมั่วยังไงก็ขอโทษด้วยนะฮะ
อืม
โอเคก็แต่งบาร์บี้เสร็จแล้วนะคะ ก็แต่งบาร์บี้เสร็จแล้วนะคะ งั้นผมขอไปก่อนนะคะ ไปแล้วนะฮะ บ๊ายบายฮะ